EZ 101 Cooking วันนี้เรามีตัวช่วยการทำแหนมให้เป็นเรื่องง่าย และนั่นก็คือ ชุดทำแหนมสำเร็จรูปตำรับแม่ ในซองมีทั้งคู่มือและวัตถุดิบมาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น กระเทียม ผงปรุงรสแหนม ข้าวเหนียวซีลมาอย่างดี ซองถุงมือกันเปื้อน และถุงพร้อมหนังยาง เริ่มแรกนำข้าวเหนียวสวยๆไปแช่ในน้ำใสๆ เป็นเวลา 10 นาทีครับ เสร็จแล้วนำข้าวเหนียวไปตำในครกจนละเอียดนะครับถัดมาฉีกถุงกระเทียมนะครับ เสร็จแล้วเราไปตำพอหยาบ เราก็จะได้เครื่องหมักแหนมเรียบร้อยแล้วครับ 1 ชุดสามารถหมักเนื้อสัตว์ได้ 1 กิโลเลยนะครับ คุ้มมากๆ จิ้มปีกไก่เพื่อให้รสชาติซึมง่ายยิ่งขึ้นครับ ต่อไปใส่ถุงมือแล้วไปหมักกันเลยครับ ใส่ผงทำแหนมลงไปในเนื้อสัตว์เลยนะครับ จากนั้นตามด้วยกระเทียมและข้าวเหนียวครับ นวดจนเข้ากัน 5-10 นาทีครับ อันนี้สำคัญมากนะ เสร็จแล้วนำเนื้อที่หมักแล้วนะครับ ใส่ในถุงพลาสติกมัดให้แน่นเลยนะครับ ห้ามให้มีอากาศนะ ถ้าเกิดมีอากาศมันจะเสียครับ เสร็จแล้ววางไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ 1-3 วัน ถ้าเกิดเปรี้ยวน้อยนะครับ 1 วัน เปรี้ยวมากก็ 3 วันครับ เราหมักจนครบเวลา 2 วันนะครับ นำเนื้อสัตว์ลงจานแล้วก็ใส่แป้งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเตรียมกระเทียมและพริกขี้หนูสำหรับทอดโรยหน้าครับ ทอดจนสีเนื้อเริ่มสวยนะครับ ใส่กระเทียมและพริกขี้หนูลงไปทอดตามนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นและโรยหน้าได้ครับ กินกันแบบเต็มๆคำไปเลยครับ ทั้งเมี่ยงแหนม หมูทอดแหนม แล้วก็ปีกไก่แหนมครับ ชุดทำแหนมสำเร็จรูปตำรับแม่เพียง 79 บาท จิ้มที่ตะกร้าได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม PeterMild Channel ด้วยนะครับ